การเล่นตลกนี่เล่นง่ายๆขนาดขันใบเดียวก็สามารถเล่นตลกได้
เล่นยังไงครับพี่เล ทีแรกมันจะไม่เจ็บ
แล้ว
แต่พอซ้ำทีที่สองรอยเดิมมันจะเริ่มเจ็บ
แต่แดแดมแต่แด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 ม
โอ้โห
แวะก่อนที่จะไปชมเนื้อหาสนุกๆนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ครับไปก่อนครับ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงตลกประจำรายการที่เราเอาระดับสุดยอดตลกเพราะเขาเป็นนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย โอบะเสียงเหน่อ
เราจะเล่นมุกอะไรดีครับพี่เจเล
การเล่นตลกนี่เล่นง่าย
ๆเล่นยังไงครับพี่เล
ขนาดขันใบเดียวก็สามารถเล่นตลกได้
นี่ครับผม
อันนี้คือขันตลก
นี่ขันตลก
ครับ เป็นเป็นไรครับ
จับแล้วขำ
ขำขัน อะไรพี่
ขบขัน
นั่นมันเล็กไป
นี่สองมุกแล้วสองมุกแล้วดูมุกตบ
จะลงขันใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนพี่ ผมกำลังจะเล่นมุกผม
ก็นี่ไง
ดูดูเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอามั่ง
เตรียมค่ะ
เอามั่ง
โอเค
ตีขัน
ไม่ใช่ เออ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 
อ๋อตีขัน
รู้แล้ว
อะไรวะ
เฉลยอะไร
ลูกเฉลย ไก่ขัน
ช่วยกันหาหน่อยนางเอกเล่นไก่ขัน
ไอ้ทำไมมุกเขาอะเออแปลกๆดีอะเออ
เออไก่ขันแล้วไงอะแล้วไงต่อ
ไปยืนยืนยืนให้ถนัดถนัดเออ
ใครเป็นนายกกันแน่วะเนี่ย
แต่แดแดมแต่แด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 ม
นี่คือ
เสียงอะไรอะ
เสียงกบ
เฮ้ยจะบ้า
ทำไม
มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ได้ยิน
มันเสียงเล็กไปมันต้องของผมนี่
อ่า
แต่แดแดบ แต่แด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 บ
ทีแรกมันจะไม่เจ็บ
แล้ว
แต่พอซ้ำทีที่สองรอยเดิมมันจะเริ่มเจ็บ
ไม่คือจริงๆเนี่ยกบมันต้องเสียงดังกว่านี้
เอาเสียงดังๆแต่แดแดมแต่แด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 ม
โอ้โห
เป็นนายกกลัวเจ็บเหรอลูกผู้ชายหรือเปล่าวะ
เป็นถึงนายกนายกมันต้องทำได้ทุกอย่าง
ถูกต้อง
มาเชิญนายกนก
อย่าใจสอบ
ถ้าร้องเพลงเนี่ยสมาคมนักเพลงลูกทุ่งยอมทุกอย่างแต่บังเอิญมันเป็นเรื่องของตลกเขาเล่นกัน
เพราะฉะนั้นแล้ว
ให้เกียรตินายกสมาคม
ลาออกลาออก
จริงจริง
ลาออกเลิกเป็นนายก
จริงๆแล้วประธานโทษนะท่านท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะจริงๆแล้วไม่เจ็บหรอก โอบะบะมานี่เดี๋ยวมาสาธิต
สาธิตการตีนิดนึง
จริงๆแล้ววิธีการจับจับง่ายๆเนี่ยแล้วก็ทิ้งทิ้ง โอ้บะเอ้ยนี่ผมตีหัวผมเองเลยดีกว่านี่
ดูดูนี่ เห็นไหม
ไม่เจ็บ
นี่
เนี่ยเจ็บไหม
ขอบคุณมากครับผม เอ้ยเป็นยังไงครับชอบกันไหมครับผม ถ้าชอบนะครับความสนุกแบบนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องของเรานะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งเตือนท่านไว้นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ครับ ไปก่อนนะครับ เฮ้ยทางนี้ทางนี้เฮ้ยทางนี้